ก็คือใต้ถุนมันจะโล่งหมดเลยพี่
ครับ
ไม่เก็บอะไรทั้งนั้นยกเว้นเรือ
เออ อ่า
ตอนหน้าน้ำมาต้องระวังนะพี่เพราะถ้าเดินพลาดก็คือถูก
โอ้ใช่
อืม
ก็คือถ้าใครไม่เคยมา
อืม
ผมก็ให้เดินกลางๆบอกเดินกลางๆไว้เนี่ยเห็นไหมเดินพาพาสกลพาลูกเกดมาเนี่ยเดินกลางๆไว้ริมๆอย่าไปเดินเพราะบางทีเราเดินเจออย่างงี้พี่
อืม
ผุบลงไปก็
หายเลย
ทำบุ๊บไปเนี่ย
หายเลย
อืม
ไอ้รั้วเนี่ยไอ้รั้วแบบนี้มันเป็นรั้วแบบบ้านมอญเก่าพี่เป็นต้นโมกมั่งต้นข่อยมั่งต้นบันดันมั่งมะขามมั่ง ปลูกไว้เป็นรั้วครับ
ส่วนใหญ่เขาก็ยก
อันนี้
ยกหมด
นี่ครับน้ำปีห้าสี่
โอ้โห
ขอบหน้าต่างเนี่ยครับที่เราเดินอยู่เนี่ย สองต้นนี้ก็อยู่ห้าสี่นะพี่แต่เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นพืชพันธุ์ที่ อยู่กับน้ำได้ครับชมพู่มะเหมี่ยวกับมะตาด
ครับ อย่างในกลุ่มนี้นี่ประมาณกี่หลังคา
ประมาณสามร้อยพี่ สามร้อยสองฝั่งเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่เนี่ยก็คือหมายว่าเป็นวัดแล้วก็เป็นชุมชนมอญ
อืม
ที่ก็เป็นวัดชุมชนอันนั้นก็น้ำปีห้าสี่ ครับ เดี๋ยวจะมี
นี่เป็นชุมชนดั้งเดิมเลย
ชุมชนดั้งเดิมครับ ชุมชนดั้งเดิมทีนี้ว่าก็อยู่ที่ว่าเขา ปรับเปลี่ยนครับทาสีใหม่ยกดีดบ้านอย่างเงี้ยเสาเก่าเงี้ยพี่สองต้นแล้วไม่พอก็ใส่ต้นที่สามเป็นปูนแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ปลาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เทปมีเวลาอยู่นี่ถึงกี่โมงแล้วครับ
น่าจะต้องออกประมาณเออ เดี๋ยวต้องไปประชุมกับทีมจังหวัดช่วงบ่ายสองครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยกันที่ไหนเนี่ย
ทีมจังหวัด มาเดี๋ยวตรงร้านเมื่อกี้เลยพี่งั้นเดี๋ยวขอขออนุญาตไปหน่อย
โอเคได้ ได้เลย
อันนี้เป็นชุมชนที่ ชุมชนเก่าแล้วก็เป็นชุมชนที่อนุรักษ์แบบบ้าน
ครับ ครับ
ที่สู้กับวิถีน้ำไว้
ครับ
ได้มากที่สุดแล้วพี่ ของของของจังหวัดปทุมนะมีฝั่งนู้นก็คือชุมชนศาลาแดงอีกชุมชนหนึ่ง
ครับ
ที่มี มีลักษณะแบบนี้พี่เป็นบ้านได้ถุนสูง
สวัสดีครับ
อยู่กับน้ำได้อย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรรคประชาชนครับสสเขตครับ
ครับ หัวหน้าพรรคประชาชนครับ ทุกบ้านก็จะมีเรืออย่างน้อยหนึ่งลำ
วางรถ มอไซค์
ก็อย่างน้อยหนึ่งลำ อันเนี้ย ตอนตอนปีนี้เขาก็พาดสะพานไปด้วย พาดสะพานถึงนี้แล้วก็เอาเรือจอด อันนี้เป็นร้านค้าคือเมื่อก่อนเขาเขาอยู่ด้านล่างแต่เขาบอกมันท่วมบ่อยจัดเขาหนีเลย
คือข้างบนเลย
ยกใครตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าด้านล่างก็คือแบบนี้เลยพี่ ไม่มี โล่ง มันก็มีปัญหาเรื่องการกัดเซาะตลิ่งนะครับพี่แต่ที่ว่ามันยังไม่มากเขาก็ใช้ทิ้งหิน เอา อย่างอย่างวันนี้เพิ่งเพิ่งดีดหลังปีห้าสี่ครับ ก็เลยบวก บวกไปเยอะแล้วแขวนเรือไว้เลยไว้ ครับได้ครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่เท้งเลี้ยวสะพานนี้ไปครับขออนุญาตหน่อยพี่ นี่ก็เป็นบ้านคนที่เขามาซื้อ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะเดินไปสวนสะพานนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ หัวหน้าพรรคประชาชนครับ
ผมเทงครับหัวหน้าพรรคประชาชนครับสสเจตครับ
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
มาดูเรื่องเตรียมการน้ำท่วมครับ
สสสรวีครับ
อย่างอย่างที่เรายืนอยู่นะพี่
ครับ
เอ่อ อันนี้จะเป็น ท้ายเกาะปทุมที่เป็นชายแดนครับจากจากอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำก็จะไหลไป ถึง เนี่ยครับพี่มันก็จะโค้งน้ำก็จะโค้งไปเรื่อยๆพี่ฝั่งเนี้ย เวลาถ้าน้ำมาแรงๆฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ปะทะพี่เพราะน้ำมันพุ่งมาตรงนี้
อืม
ปกติฝั่งเนี้ยตลิ่งจะไม่ค่อยเหลือ มันจะไปงอกฝั่งนู้นครับ อันนู้นพระสวนมะม่วงครับ เราเอาเอาพระสวนมะม่วงแล้วก็เป็นวัดไผ่ล้อมวัดอัมพูที่มีนกแต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยมีนกนะเพราะว่าขาดงบประมาณในการดูแลครับ แต่น้ำก็จะไป อันนี้ก็คือโค้งไปน้ำที่เราเห็นแต่อันนี้ก็คือผักตบของปทุมที่มันไม่ได้หนาแน่น
อืม
เหมือนจังหวัดอื่นแต่มันถูกตัดมาครับ ถูกตัดแล้วก็ลอยอย่างเงี้ยพี่มันก็ลอยไปลอยมาอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะถูกคนตักหรือว่าออกปากอ่าวไป มันจะไม่เป็นกอแบบเหมือนเหมือนของต่างจังหวัด มันจะเป็นกอแบบลอยๆแบบนี้พี่ อาจารย์มีอะไรเสริมประเด็นนี้
ตรงนี้มันยังกัดเซาะอยู่เนี่ย
ครับครับแต่ช่วงนี้น้ำมันไม่เยอะเลยเพราะหน้าน้ำมันอยู่นี่
พี่ยิ้มโทรศัพท์พี่โต้งไลฟ์สดอยู่ครับ
มันต่ำกว่านี้แล้วมันกลบอยู่ในน้ำ
ครับครับ
ตอนนี้เราไม่เห็นกระแสน้ำแต่ตอนที่น้ำมาน้ำจะเห็น
มันจะมันจะเป็นน้ำแดงใช่ไหม
น้ำแดงใช่
น้ำแดงมันก็เป็นดินมาจากทางภาคเหนือ
ใช่
ลงมาเป็นสีแดงหมดแล้วก็ผักตบอ่ะในคลองก็จะเต็มไปหมดเหมือนกันครับ บางทีแบบมันโตในคลองอ่ะแล้วเขาก็ปิดประตูกั้นไว้แล้วประตูมัน
เปิด
ช่องมันอยู่ข้างล่างอะมันเปิดข้างล่างแต่ผักตบมันอยู่ข้างบนอ่ะ ถ้ามันไม่เปิดสุดน้ำมันก็ไม่ไหลมันก็ไม่โฟลว์ผักตบออกมาจากในคลอง
ทีนี้ <laughs> อย่างอย่างว่าป้าเขาใช้ถังกันสว่างครับไม่ให้เข้า
คือผักตบมันไปอยู่คลองย่อยเต็มคลองย่อยอีกเหมือนกัน